สบายดีเนาะ ปิดขายแล้วคันนี้เด้อ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องเสี่ยแอัดนำโชค ส่งมอบรถ มื้อนี้จะส่งรถขึ้นนะครหลวงเวียงจันทน์ เป็นหกหกหนึ่งศูนย์ S ปิดขายแล้วคันนี้ ปิดแล้วปิดขายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกำลังสิเอาขึ้นรถ รถลากกำลังมา เออจอดแถวนั่นแหละ เออ จอดนั่นแหละ เอารถเครนมาใส่ ปิดขายแล้วยังคันนี้ยังคันสีฟ้า เดี๋ยวจะเอาขึ้นรถให้ เบิ่งอีกเทื่อนึง อันนี้เป็นรถ เครนเนาะ สามตัน ลงเลยลงเลย นี่เป็นรถสไลด์หาง พับขึ้นพับลงได้หางปลา ยกหน้าขึ้นเป็นตีนซาก หางลง ไม่ได้ไม่ได้ก็ เอาไหมจับก็
เดี๋ยว
ว่า
ไปละปีนลงปีนลง มามา เด็กเด็ก พ่อพ่อพ่อ
เจ้าเจ้าจะไปลำลาวว่าอะไร
บ่
นี่เด้อบอลมอดมาดิ
ไหน
นี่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 
ดึงตกบ่
ดึงโต๊ะมาเลยนี่
เออ
ดึงยาง หน่อยไปมาหาบอลมอดบนเห็น
พาไหนพาไหนพาอย่าพาผู้เดียวเดี๋ยวทางไปต้องก่อน
เออ ห้องห้องคอมันบอก
เออเอาลงมา
วะ
ฮะ
คือบ่ห้องคอมัน ห้องใบมันได้บ่
เอา
เออเออห้องคอมันเออเออเออจะลงเออ
เอาลง เอาลงมา เอาก่อน
อ่ายัดไปครัวอีกหน่อยนึง
ตัวนี้ไม่เสียขึ้นมาได้เลย เอาลงมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ไปไหน ไปไปไปเอามามาขึ้นก้อนขึ้นก้อนขึ้นมาขึ้นมา จิ๊กจักจิ๊กจักขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ดูด้านเบิ่งเด้อบุรีมาเบิ่งด้าน
ฮะ
เบิ่งเบิ่งหางมันบ่ตู้ก็ไม่ไผบ่พอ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 
เออเอาขึ้นนี่ เอาขึ้นเลยป่ะ
บอกก็จะเอาขึ้นนี่นะนี่เข้ามานี่
จะให้มันคำจะให้คำนี่บ่
เดี๋ยวขึ้นในเวลาไปท้ายมันลงมาเนี่ยใช่มันตัวนั้นมันมาตู้กับตัวนี้นะ
เออ ได้แล้ว
มันสิมัดแล้วก็ไปเลยเอาลองลงดู
บ่เอาขึ้นเอาขึ้นอีกนิดนึง
เอาขึ้นดีกว่า
เออหน่อยนึงพอลงมามันสิกอข้างใน
เออขึ้นอีก เออเออ
เอาขึ้นอีกหน่อย หางตัวนี้มันสั่นบ่เอาขึ้นเอาขึ้น
ได้หรอ
มันคือหางคูโบต้าตัวนี้ พอพอพอ
พอ พอ
พอเออได้ละ
เด้อพอเอาลงเด้อ
วาง
ได้บ่แบบนี้ได้บ่
เออ
ลงลง
เอาลง
แบบนี้ได้บ่ วางให้เด้อ ฮะได้บ่ ทางไปเนาะได้บ่ ลงลงมาก่อนลงลงมาก่อน
ได้บ่
เอาลงเบิ่ง
จับแล้ว จับแล้ว
เอาเอาเนี่ยนี่ละ
เอาเลยนี่เนาะ
เออนี่ละ
หักเอา
มาแล้วมันหางมันนี่มันลงนี่มันบอก
มันก็ลง
ลงแล้วไปแล้วนั่นไปช้าในห้องแล้วทำเกิดบ่ได้แล้ว
เออหาในห้อง
ช้าในห้อง
เออ พันนี่กดเด้อ
เออพัดอะไรลูก
มันไปฮอดเดี๋ยวนี้อะไร คนนี่ครับ เรียบร้อยเนาะ สำหรับการเอารถไถขึ้น สำเร็จเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยปิดการขายแล้ว จัดส่งเวียงจันทน์ พอดีครับใบมีดหรอเนาะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะๆเลย
เออ
ถ้ารถคันน้อยแล้วบ่อยากพอดีปานใด บริการจัดส่งทั่วประเทศ กองดีมาไวไปไว ใครสนใจติดต่อมายังอีกคันหนึ่ง บ่แพงบ่แพง ราคาเป็นกันเอง ยังเหลือแต่ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส
เออมัน
สภาพพร้อมใช้งาน
เอาแขนไปหมดแล้ว
คันนี้ลูกค้ามาเห็นติดใจมัดจำเลยแสนบาท จัดส่งให้
มันตัวนี้ใส่กับใส่กับงา
รถฮอดจ่ายเพิ่มอีก
เออ แต่มันตัวลุมก็ได้ปะ เป็นชุดเลยมันลุมผู้คนนั่นครับตัวนั้นเลยเออใกล้ๆกันเลย
รถเคนสามต้น แก่สบาย เยียบเยียบ เบิ้ลแต่เศร้าจนค่ำ จะได้ก็ได้ยินแหล้วควบแหล้ว เมื่อจักโมง ตอนค่ำบ่หรือออกเลย
ทำแล้ว
ฮะ
จักก็มันนะมันแค่ไปถึงเมื่อเองคนนะ
เออเจ้าบ่ได้เมื่อลำลาวบ่ซะ
ไปอยู่ห้างข้าวเยอะ
<laughs> โอ้ได้แก้ได้แก้บ้านโป่งมาใช่หรือบ่เนี่ย
เออ
ได้มาใช้แก้บ้านโป่ง
ถึงว่า นักโมหนาสั่ง
<laughs> ไปหาขอแก้ซ้ำอันนั้นให้เด็กน้อยสิขอแก้ซ้ำซ่าชุดทางเลยเนาะบัดเมื่อเวียง <laughs>
เมื่อเวียงเมื่อ
ขนาดคอยขี่รถไถไปอันนั้นดุดอันนั้นดินเด็กน้อยเห็นขอซ้ำซ่าแน่ขอซ้ำซ่าหน่อยห่างเอ้ยว่ารถกูบ่มีแก้วะ <laughs>
น้ำชาตลอดว่า
เออ สุดทางเมื่อนั้นขอสามซ่ารถไถสู้ยังขอสามซ่าเนาะวะ เรียบร้อยเรียบร้อย เอาขึ้นเรียบร้อยจัดส่ง เรียบร้อยเนาะ โชเฟอร์เพิ่นเฮ็ดมัดเรียบร้อย แน่นหนา มัดข้างละสองเส้นบ่
เหนือมันเที่ยงกันนะ
ข้างล่างเส้นหนึ่ง
ขายไปเลย ครับ
ฮะ
ขายไป
สามแสนเจ็ด
พอในได้อ่อยตอน
ไอ้ดำบ่ เอาได้ไหม จะไปปลูกบ่ <laughs> หักอันนั้นหักเอาหักเอาเออหักเอาหักหักลงโลด
บ่มีมีดบ่
ผู้มีดอยู่ผู้ย่างไปเอาอยู่โต๊ะบอลเฮ็ดเวียกผู้ ผู้แหละ เห็นบ่ ว้ามักม่วงหาวมะนาวโห สมจี๊ดเลย ฮ่า สม ตัดปลายมันเมียนไหนเด้อจะไปปลูก เออ อันนี้ก็ซื้อมาแต่เวียงเลยเอามาเสียบพอได้แนวมัน
หวานน้อย
ปลูกพอได้แนวมันซื่อๆดอกกำลังสิขยายพันธุ์
มันเกิดบ่
เออเกิดซ้ำนั่นแหละพอดีปลูกตัดขึ้นอีก
เอามาเอาไปปลูกที่สวนเลย ตัดไป
วันนี้แล้ว
ไป เกี่ยมเดินทาง หางมันนี่บ่ได้ลงเองติเนาะอันนี้ตัวหางขึ้นนี่ อยู่เลยเห็นบ่ฮะ
ลงคือกัน ลงคือกันมันสิงัดกันละมันสิบ่ลงดอก
เออมันงัดกันเมียนเออคันมันงัดกันเมียนก็บ่อยากลงบ่ได้ดอก
บัดนี้ ตัวมันงัดกันเมียนแล้วบ่ได้นะ เราคอยขึ้น
ต้องค้ำตัวทางกลางเมียน
เราคอยขึ้นไปเราคอยสิไปขับคอยสิหาตัวขับตัวขับไปไทย
เออค้ำ เออค้ำไปไทย
หาถุงยางมามัดเลย มันบ่ได้แล้วบ่อันนั้น
บ่ค้ำไปไทยก็ค้ำตัวนี้เมียนก็ได้นี่
เออ
ค้ำคอตัวนี้
ขับคอตัวนี้ก็ได้
อ่ะ
อ๋อมัน บ่ได้นะ มันอยากตัวไฮดรอลิกตัวนี้แล้วมันสิแตก
เออ
ไฮดรอลิกตัวนี้มันสิตัวจอดมันมัน มันทำน้ำหนักว่ะ
หาบน้ำหนักเมียน
หัวเรื่องก้อนตัวใหญ่มากนะแต่ปกติก้อนตัวใหญ่
<laughs>
อันละค่ำตัวนี้
เออค้อนค้ำซะโลด ถ้ามีค้อนนะค้ำเมียน หางมันหนักเติบด้วยหางมัน หางเขาคูโบต้าร้อยแปด สีหางกับสีอันนี้เข้ากันเลยเนาะ หางรถกับหางรถไทยเนี่ย
เรียนเดียวกัน
สีแดงคือกันเลย <laughs> เรียบร้อยเนาะกำลังจะออกเดินทาง
แดง
สำเร็จเสร็จสิ้น เยี่ยมมอบส่ง เดินทางคำหนาคูณล้างเด้อลูกเอ้ย โศกโศกเฮงเฮงรวยรวย คำคูณผู้ซื้อและผู้ขาย เดินทางปลอดภัยไปแล้ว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  สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ กดไลค์กดติดตามได้ ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องเปิดใหม่ช่องน้อยๆ ก็ได้เป็นแรงบันดาลใจในการถ่ายคลิปอีกต่อไป สำหรับต่อไปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บาย คำคูณคำคูณ